คำแรกที่พูดก็จะบอกว่าขอบคุณก่อน ขอบคุณที่ที่ให้ชีวิต อูเท่านั้นแล้วก็ คำถามมันคำถามที่เคยอยากถามอะเหรอคะมัน ไม่ถามดีกว่าเก็บไว้ในใจดีกว่า ไม่อยากให้เขารู้สึกว่า เราโกรธเขาอืมแบบ ถ้าในเมื่อเจอแล้วก็ไม่ได้อยากไปเอาความรู้สึกในอดีตมามาทำให้ปัจจุบันมัน ไม่ดีอะค่ะ
สี่สิบ ปีที่ตั้งคำถามเรื่องพ่ออยู่ในใจ แต่ไร้หนทางที่จะตามหาเพียงลำพัง วันนี้เธอจึงอยากส่งต่อความหวังให้อีเต้ยอีจันช่วยสานฝันให้ โดยมีหลักประกันเป็นเพียงคำบอกเล่าจากแม่ ไร้เอกสารและภาพถ่ายยืนยันตัวตน มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง
มีมีเป็นที่อยู่อย่างเดียวเลยที่แม่เขียนไว้ให้อูอะค่ะ
ได้มาจากไหนครับ
แม่บอกแม่จำได้จากจากหน้าจ่าหน้าซองจดหมายตำบล ทุ่งทานทหารอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดนครสวรรค์
เหรอ
ค่ะแต่ว่าอูก็มาเสิร์ชหา ตำบลทุ่งทานทหารไม่มีมีแต่ตำบล ทานทหาร
อืม
อำเภอหนองบัวลำพูไม่มีมีแต่อำเภอหนองบัว อูก็เอ๊ะแม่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 จำมาจากไหนทำไมมันเยอะจัง
อ๋อ
<laughs> อูก็เลยอ้าวแล้วสรุปมันใช่ไหมเนี่ยแม่ที่อยู่เนี่ยแม่ก็บอกว่าก็เนี่ยก็จำมาจากในจดหมายอ่ะ
อืม
เออโอ้ให้อูเจอพ่อนะลูกนะแม่จะได้สบายใจเออ ให้เจอตามที่ ทีมคุณเขาช่วยไว้
ก็ก็ก็ทำตามที่แม่แม่แม่บอกมาตลอดเลยแม่ก็อยากให้เจอ
อืม
ไอ้แม่ก็อยากให้ตามหาเขา
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปา ฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า